กางเกงตัวนี้ ลงไปเล่นน้ำ <laughs> แล้วจะนอนละ พักผ่อนละ นี่ เนี่ย นอนได้สบาย อ้าว อันนี้เป็นวิดีโออ่ะเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่ว
ครับ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช่ไหมมึงบางอีกก็มึงบาง นี่อันนี้คือชั้นบนสุดนะครับนี่ สวยงามมากๆเลยเหมาะขนาดนี่บันไดเขาก็จะทำสะพาน ลงไป โอ้โห <laughs> ชอบบันไดอย่างเงี้ย อาการเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานได้นอนแล้วไงเมื่อวานนี้เมารถตอนนี้ก็โอเค
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเป็นน้ำตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เกิดจากลำห้วยแม่ขมิ้นที่ไหลผ่านเทือกเขาหินปูนลดหลั่งลงมาเป็นชั้นๆ ก่อให้เกิดน้ำตกที่สวยงาม มีทั้งหมด 7 ชั้น แต่ละชั้นก็จะมีชื่อของน้ำตกนะครับ
มันเช้าเกินไปไม่กล้าอาบน้ำมันเย็น
ชั้นที่ 1 ดงว่าน ชั้นที่ 2 ม่านขมิ้น ชั้นที่ 3 วังหน้าผา ชั้นที่ 4 ฉัตรแก้ว ชั้นที่ 5 ไหลจนหลง ชั้นที่
พยาบาล
6 ดงผีเสื้อ ชั้นที่ 7 ร่มเกล้านะครับ
ทางไปน้ำตกชั้นที่2ที่1เดินลงไปข้างล่างไง ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มลงไปในชั้นน้ำตก
สำหรับชั้นที่ 6 กับชั้นที่ 7 เบาแจ็คยังบ่เคยไปดูนะครับ เบาแจ็คเคยดูแค่ชั้น 1 จนถึงชั้นที่ 4 นะครับ ในระหว่างเดินเที่ยว เบาแจ็คก็จะแวะจุดต่างๆนะครับ เก็บบรรยากาศเก็บความงามเอามาเผื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะครับ สำหรับทางเดินเนี่ยนะครับ สะดวกสบายขนาดเปิ้นทำเป็นสะพานทอดยาวไปเลยนะครับ น้ำใสดีขนาดเลยนะครับ เห็นแล้วเป็นดีแค่เล่นขนาดเลยครับ บรรยากาศอากาศนี่เย็นดีขนาดเลยนะครับ ร่างกายนี่นะได้สัมผัสความเย็นได้ชุ่มชื่นเลย สบายดีขนาด เดี๋ยวเบาแจ็คกับอีแม่นะครับ ก็จะพยายามเดินลงไปถึงชั้น1ให้ได้เลยนะครับ
มาตอนเช้าๆอย่างนี้อากาศบริสุทธิ์ดีครับ อากาศมันเย็นมากๆเลยนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันแดดร้อน ค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งเดินนะครับ เพราะว่ามันทางหนทางเส้นทางมันไกลเหมือนกันนะ โอ้โหตรงนี้ร้านเล่นน้ำได้สบายเลยนะเนี่ย โอ้โหถ้าร้อนนะเบาแจ็คลงเลยนะเนี่ย ตรงนี้คือชั้นอะไรอะ ตรงนี้ไม่ได้บอกชั้น โอ้โห น้ำใสนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ลงเล่นได้เลยนะเนี่ย สวมเสื้อชูชีพลงไง
มาแอวมาเที่ยวน้ำตกนี่นะครับ ถ้าเราได้มาสัมผัสเองนะ ได้มาเล่นเองนี่นะ มันจึงมีความสุขขนาดเลยนะครับ สำหรับเสื้อชูชีพนะครับ ก็จะมีบริการให้นักท่องเที่ยวได้ใส่กันนะครับ น้ำตกมันน่าเล่นแทบทุกจุดเลยนะครับ ตอนนี้เบาแจ็คกับอีแม่ยังบัดเล่นน้ำเตือนนะครับ เพราะว่าเบาแจ็คกับอีแม่ตั้งใจเนอกจะทำภารกิจจะเดินไปลานที่1ลานกางเต็นท์ข้างล่างชั้นที่1ให้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าทำสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คกับอีแม่ก็จะลงเล่นน้ำเหมือนกันครับ โอ้โห น้ำตกจุดนี้ตรงนี้ก็สวยนะครับ เหมาะขนาดเลย เดี๋ยวเบาแจ็คก็ต้องถ่ายรูปอีกแล้ว จะต้องเล่นมุมกล้องเห็นแล้วนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ อยากจะฮู้จังเลยว่าลานกางเต็นท์ข้างล่างนี้จะมีคนมากางเยอะหรือเปล่าเนาะ
ตอนนี้ก็ไปทางลงน้ำตกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้บ่าวแจ็คไล่จากชั้นบนสุดลงมานะ
พูดถึงเส้นทางนะครับจากน้ำตกชั้นที่4ไปถึงชั้นที่1นะมันก็ไกลเหมือนกันนะครับเดินเหนื่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะเวลาเราเดินนะเราก็ค่อยๆเดินแล้วกันเนาะถ้าไม่งั้นนะมันจะเหนื่อยมากๆนะครับท่านผู้ชมดีนะครับที่ระหว่างทางอ่ะยังได้มีโอกาสได้แวะเล่นนู้นเล่นนี่ได้ถ่ายรูปจุดนู้นจุดนี้ได้นะครับเพราะว่าแต่ละที่อ่ะมันก็สวยๆงามๆไม่เหมือนกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะ
ในระหว่างเดินทางเดินเที่ยวนะครับบ่าวแจ็คกับอีแม่นะครับก็ได้เล็งแล้วนะครับเล็งว่าจุดตรงไหนที่บ่าวแจ็คกับอีแม่จะลงเล่นน้ำเนาะแต่เดี๋ยวก็คอยแป๊บนึงเนอะเดี๋ยวคอยให้ไปลง ชั้นที่1ลานกางเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นนะครับ
โอ้โหต้นไม้หักต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม เดี๋ยวเราก็ใกล้จะไปถึง
ไม่เห็นมีคน
โซนลานกางเต็นท์ชั้นหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนกางเต็นท์ชั้นหนึ่งเนาะ แล้วก็เดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนู่นก็จะมีท่าเทียบเรือนะครับ
ขึ้นไปชั้นหนึ่ง
โอ้เหมาะกันแล้ว ห้ามตา
น้ำ ตรงนี้น่าเล่นมากเลยเนี่ยเพราะว่า ข้างบน ข้างบนดูดิ
ครับตรงนี้เราก็มาถึงที่ลานกางเต็นท์แล้วนะครับท่านผู้ชมคือลานกางเต็นท์ชั้นหนึ่ง ถ้าใครไม่อยากจะขึ้นไปข้างบนนะมากางเต็นท์แถวนี้ก็โอเคอยู่นะครับเงียบสงบดีนะ มันจะมีร้านอาหารร้าน
อาหารชั้นหนึ่ง
อยู่ตรงติดริมถนนนู่น
หนึ่ง
เดี๋ยวเราก็เดินไป ใครที่ชอบมุมสงบสงบเนาะ ก็มากางอย่างเงี้ยโอ้โหส่วนตัวมากเลย น้ำตกตรงนี้จะมองสวยๆนะเราต้องไปยืนอยู่ตรงโน้นนะครับอยู่จุดโน้นแล้วมันจะเห็นเป็นชั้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 นนะครับ ตรงนี้ก็ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามากางแล้วเนาะ บางคนเขาก็เก็บกลับบ้านกันหมด ที่ มีห้องหนึ่งห้องน้ำ นะร้านค้า ห้องน้ำตรงนู้น
สำหรับค่าเข้ามาอุทยานนะครับทางอุทยานเขาคิดนะครับหัวละ60 บาทนะครับรถยนต์30 บาท ถ้านอนกางเต็นท์นะคิดอีกคนละ30 บาทนะครับ ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับที่บ่าวแจ็คกับอีแม่ได้เล็งไว้นะครับว่าจะเล่นน้ำกันบริเวณแถวนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ลึกด้วยก็เอาตัวแช่ได้สบายๆเลยนะครับ ตอนนี้เบาแจ็คกับอีแม่ก็เดินไปเดินมาแช่น้ำให้มันแบบให้ร่างกายมันสมดุลก่อนนะครับ ให้ปรับสภาพกับความเย็นของน้ำนะครับ ถ้าจะลงแช่เลยทีเดียวนี่นะกลัวร่างกายจะเป็นตะคริว ได้เวลาลงเล่นน้ำได้เต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ร่างกายเริ่มปรับความสมดุลแล้วนะครับ มาแอวน้ำตกทั้งที ถ้าบัดเล่นน้ำตก มันก็เหมือนกับว่าเฮามาบ่ถึงเนาะ เดี๋ยวหลังจากที่เบาแจ็คกับอีแม่เล่นน้ำตกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เบาแจ็คกับอีแม่ก็มี plan นะครับ จะเดินทางต่อ จะไปเที่ยวที่ไหนนั้น เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปเที่ยวน้ำตกเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงยังไงแล้วนะครับ สนับสนุนช่องเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ กดไลค์กดติดตาม เพียงเต้าอี้เบาแจ็คก็ชื่นใจแล้วครับ